ค่ะช่วงเช้าๆวันนี้นะคะพี่เพนเพิ่งมาจากวิ่งออกกำลังกายก็เลยแวะมาที่สวนแป๊บนึงมาดูได้ยินว่าพายุจะเข้าราวๆ 1 ถึง 5 เมษายนเนี้ยค่ะก็เลยมาดูว่าต้นไผ่เราเป็นยังไงกันบ้าง <laughs> ดูความแห้งแล้งสิคะ ไม่แทบจะไม่เหลืออะไรเลยแต่เราก็ ไผ่เขาก็สู้นะคะตัวนี้เป็นไผ่ซางหม่นจ้ะซางหม่นอันนี้พี่เพนสั่งเม็ดมาเพาะเอง อายุเกือบจะปีแล้วค่ะราวๆ9 เดือน เนี่ยค่ะซางหม่นเขาสู้มากเลยค่ะดูดิ แป๊บเดียว สัก3 ปีน่าจะใช้ลำได้ค่ะเขาจะเป็นไผ่ที่ไม่ค่อยมีแขนงอะค่ะ เป็นไผ่ที่ตั้งตรงอย่างเดียวเดี๋ยวต้นใหญ่ๆเขาก็จะไม่ค่อยมีแขนงอันนี้อายุเกือบ9 เดือนนะคะแล้วทีนี้ ไผ่ตัวเนี้ยพี่เพนพอได้สัก3 ปีเดี๋ยวพี่เพนจะตอนกิ่งขยายแล้วก็ตอนกิ่งขายนะคะ ไผ่ซางหม่นดียังไงไผ่ซางหม่นนะคะเป็นไผ่ใช้ลำแล้วก็ ตรงมากเลยค่ะ กิ่งตรงแล้วก็ถ้าอย่างเราอย่างพี่เพนนี้พี่เพนเพาะเม็ดเอาแล้วพี่เพนปลูกเอง พี่เพนก็จะรู้ว่าอายุไผ่ต้นนี้อายุกี่ปี ไม่ต้องกลัวว่าไผ่จะตายยกแปลง แล้วก็มีอยู่อีกส่วนหนึ่งที่พี่เพนสั่งกิ่งตอนมาอันตัวนั้นนะคะที่พี่เพนไม่รู้เลยว่า ซางหม่น อายุเท่าไหร่ปลูกไปก็คือเหมือนเรา ก็เสี่ยงไปอ่ะถึงไผ่จะอายุยืนก็ช่างนะคะไผ่นี่อายุโอ้โห 40-50 ปีนู่นนะคะ อันนี้เป็นไผ่ซางหม่นเพาะเมล็ดนะคะวันนี้พี่เพนได้มีโอกาสมาดู อันนี้พี่เพนได้ นะคะพี่เพนได้ เอาขี้ไก่แกบมาโรยๆปกคลุมไว้ นิดๆหน่อยๆก็กะว่าถ้าฝนมายังไงก็ <coughs> เขาคงจะรอดแน่นอน 1000% เพราะขณะนี้เขาก็รอดแล้วส่วนตัวนี้ล่ะคะ <laughs> เนี่ยค่ะที่เขาไม่รอดอันนี้เป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะคะ ตัวไผ่ซางหม่นพี่เพนเอามาแซมเฉยๆทีนี้มันตายมีไม่กี่ต้นนะคะไผ่ซางหม่นที่เพาะเมล็ดเพราะว่าซื้อมาชุดเท่าไหร่เนาะตอนนั้นจำไม่ได้ แล้วก็มาเพาะ ตัวนี้ก็ใช่นะคะเนี่ยค่ะ เขาตายแต่ว่ากิ่งแขนงอื่นๆก็ยังอยู่ถือว่ารอด มีบางกิ่งที่เขาตายค่ะ มันแห้งแล้งขนาดไหนก็ดูเอาค่ะ ดูถึงความแห้งแล้ง เดี๋ยวมันนี้พี่เพนจะเลิกปลูกเด็ดขาดเลยค่ะตรงนี้ก็จะเป็น ข้าวโพดเป็นอะไรหมดเลยต่อไปจะเป็นมันหวานญี่ปุ่นหมดเลยค่ะแล้วส่วน ล็อกตรงกลางนี้พี่เพนก็จะลงพวกไผ่นี่แหละค่ะ ตัวนี้ก็ไผ่บงหวานนะคะไผ่บงหวานนี่ก็สู้เหมือนกัน ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งค่ะตัวนี้ เดี๋ยวพี่เพนจะพาไปดูซางหม่นอีกต้นหนึ่ง ซางหม่นมีประมาณ10 กว่าต้นนะคะตรงนี้ แต่ต้นที่ กิ่งตอนจะอยู่ฝั่งนู้น คือเดี๋ยวอันนี้มะม่วงหิมพานต์พี่เพนปลูกไว้เก็บใบขายนะคะยังไม่ได้มาแต่งกิ่งแต่เขาออกดอกแล้วก็เลยลองดูเพราะพี่เพนก็ยังไม่เคยปลูกเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยพามาดูอีกทีเกี่ยวกับมะม่วงหิมพานต์เนี่ยค่ะปลูกขายใบนะคะพี่เพนถึงปลูกติดๆกันอย่างนี้ อันนี้ค่ะมาดูอันนี้ค่ะ นี่ก็เพาะเม็ดนะคะ ใช้ได้เลย เราก็ตอนนี้รอดอยู่แล้ว 100% เราก็รอดูการเจริญเติบโตของเขาเลย เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็ใช่ เนี่ยค่ะ แต่มันก็จะแบบ เหมือนอย่างว่าละขาดน้ำอะค่ะไผ่มันก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์เนี่ยค่ะดูใบร่วง ต้นเหลืองใบร่วงก็ใกล้แล้วค่ะแต่ว่าถ้าเกิดพายุมาจริงๆขอให้เป็นอย่างนั้น พายุมาจริงๆก็รอดส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกระเจี๊ยบอะพี่เป็นหวานกระเจี๊ยบแต่เก็บไปหลายรอบแล้วค่ะ เก็บไปอันนี้ถ้าเก็บอีกก็รอบที่3แล้วค่ะ <laughs> กระเจี๊ยบยังไม่มีโอกาสได้ต้มเลยค่ะเพราะว่าอะไร เพราะว่า โควิดเนาะช่วงนี้ โควิดช่วงนี้ก็เลยยากลำบากนิดนึง ยังไงก็ต้อง อดทนให้มันผ่านไปตอนนี้ตลาดกรีนมอที่ สุรินทร์เขาก็ให้หยุดแต่พี่เพนยังพอได้ขายตลาดเขียวเนี่ยค่ะมันก็จะเขียวๆเงี้ยค่ะเฉพาะส่วนที่มีไผ่นะคะ ถ้าเกษตรขาดน้ำก็ดูเอาค่ะประมาณนี้แหละค่ะมันจะแห้งแล้งไปหมดพี่เพนถึงเลือกปลูกพืชที่เขาทนทานและอายุเขา นี่ นานนะอายุแบบปลูกครั้งเดียวอะค่ะพูดง่ายๆในช่วงอายุ ของเราค่ะ ค่ะ ดูถึงความแห้งแล้งในละแวกนี้ พี่เพนพอสัก3 ปี พี่เพนก็จะตอนกิ่งขายนะคะแล้วก็ตอนขยายเพราะว่ามีอยู่ประมาณ 30-40 ต้นได้ แล้วทีนี้ก็ ขายหน่อหน่อก็อร่อยนะคะไผ่ซางหม่นหน่ออร่อยมากๆเลยหน่อนุ่มหน่ออร่อย แทบจะไม่ต้องต้มน้ำทิ้งเลยค่ะเดี๋ยวยังไงจะได้เอาไปขายที่ตลาดเขียวอบจ.สุรินทร์ตลาดกรีนมอเทคโนอยู่แล้วค่ะเพราะพี่เพนจะมีแผงอยู่ที่นั่นนะคะแผงอยู่ที่ตลาด ในตัวจังหวัดเพราะบ้านพี่เพนห่างจากตัวจังหวัดประมาณ80 กิโลได้ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับเช้านี้